อัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานมื้อนี้ 21 สิงหาคม 2565 ช่วงบ่ายไปจนฮอดยามมื้อแลงมื้อนี้เนาะจ้าฝนหลายแฮงพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเลยเริ่มที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหานากลางเมืองโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูโพตากเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายน้ำโสมบ้านผือเพ่นเมืองหนองแสงกุมภวาปีโนนสะอาดหนองหานกูแก้วชัยวานศรีธาตุวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอุบลรักกระนวนจังหวัดขอนแก่นบ้านม่วงเจริญศิลป์วานอนนิวาสสว่างแดนดินส่องดาววาริชภูมิพันนานิคมนิคมน้ำอูนกุดบากภูพานเมืองจังหวัดสกลนครท่าคันโทคำม่วงสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นาวาโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองหัวตะพานลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญอาจสามารถเสรภูมิจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดปาติ๋วคำเกินแก้วมหาชนะชัยขอว่างจังหวัดยโสธรชุมพลบุรีท่าตูมรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สตึกกระสังนางรองประโคนชัยพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ บัดนี้เรามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนอยู่ในเขตอำเภอเสรภูมิจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดปาติ๋วจังหวัดยโสธรสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพลบุรีท่าตูมจังหวัดสุรินทร์และกะประเทศกัมพูชาจากกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญกระสังจังหวัดบุรีรัมย์และกะประเทศกัมพูชากะให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระมัดระวังมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งวันที่ 21 สิงหาคม 2565 ที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานของเรามีฝนตกหนักหลายแห่งหลายพื้นที่ตามที่กล่าวไปเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมากี่จะเช็คให้อีกเทื่อนึงก็ระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มไว้นำเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์แจ้งข่าวพี่ๆน้องๆกันได้จ้าตกอยู่ไสตกแห้งตกเบาอ่านคอมเมนต์ได้เลยพี่ๆน้องๆทุกท่านมาแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย